รายการ Safe Save Drive ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ออกอากาศทางคลื่น FM หนึ่งศูนย์หนึ่ง ตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึงเที่ยง มีสาระและความรู้ด้านยานยนต์อันหลากหลาย นำมาฝากให้กับท่านผู้ฟังทุกท่านอีกเช่นเคยครับ ช่วง Special Talk ผลจากสึนามิรถไฟฟ้า ตลาดรถไทยปี หกเจ็ด จะไปในทิศทางใด ช่วง AUTO NEWS ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวในแวดวงยานยนต์ที่คุณไม่ควรพลาด ช่วง AUTO Story เรื่องราวของคนรักรถโดยคุณเอกศรีวรจักร อาทิตย์นี้ผมขอนำเรื่องราวน่ารู้เกี่ยวกับตัวเลขและสัญลักษณ์ที่ปรากฏบนแก้มยางในรถคลาสสิกรถเรโทรนั้น สามารถบ่งบอกอะไรได้บ้าง มาเล่าสู่กันฟังเป็นตอนที่สาม ซึ่งเป็นตอนจบของเรื่อง คนรักรถคลาสสิก คนรักรถเรโทรทั้งหลายห้ามพลาดฟังนะครับ ท่านสามารถฟังทางออนไลน์พร้อมกับสถานีวิทยุได้ทาง YouTube Safe Safe Drive on line และทาง เฟซบุ๊ก ดับเบิลยู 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 ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช เซฟ เซฟ ไดรฟ์ ดำเนินรายการโดยคุณกันตธรรม ราชวัลลภานุสิษฐ์ คุณอัฐฒา นายเรือ และคุณเอก ศรีวรจักร อย่าลืมติดตามรับฟังกันให้ได้นะครับ